สนามเลือกตั้งนายกบ้านดู่คึก กองเชียร์หนุนสู้ชิงเก้าอี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 14 เมษายน กลุ่มพลังมวลชนจำนวนมากได้พากันแห่ไปยังเทศบาลตำบลบ้านดู่ สถานที่รับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่ แทนตำแหน่งที่ว่างลง โดยกกต.ประกาศรับสมัครตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 เมษายน 2566 ในการรับสมัครเลือกตั้งครั้งนี้ มีผู้สมัครทั้งสิ้นจำนวน 7 คน และสีสันของประชาธิปไตยระดับท้องถิ่น เนื่องในวันสุดท้ายของการเลือกตั้ง ซึ่งมีกลุ่มพลังมวลชนเป็นจำนวนมาก ได้พากันแห่ให้กำลังใจนายศรีเนตร ธนาคำ อดีตกำนันตำบลบ้านดู่ ที่ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งกำนัน ด้วยวัยอายุ 57 ปี ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่ ด้วยความมั่นใจที่จะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยเฉพาะเทศบาลบ้านดู่เป็นเทศบาลขนาดใหญ่ จะต้องมีผู้บริหารที่เก่งและมีความสามารถเข้าไปบริหารงาน โดยกกต.จังหวัดเชียงรายกำหนดลงคะแนนในวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ซึ่งคาดว่าจะมีผู้มาลงคะแนน 100% เนื่องจากครั้งนี้มีผู้สมัครที่สนใจมาลงสมัครกันจำนวนหลายคน ทำให้มีการแข่งขันสูง ซึ่งเป็นที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะครั้งนี้นายศรีเนตร ธนาคำ ซึ่งเป็นอดีตกำนันตำบลบ้านดู่ ผู้สมัครเป็นเบอร์สุดท้าย ซึ่งมีประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนจำนวนมากที่มาให้กำลังใจ แสดงโห่ร้องสนับสนุน จนเสียงดังลั่นบริเวณหน้าเทศบาล อย่างไรก็ตาม การหาเสียงเป็นไปคราวเดียวกันกับการเลือกตั้งระดับชาติ ทำให้สีสันและบรรยากาศคาดว่าจะคึกคักเข้มข้น ซึ่งทางกกต.จังหวัดเชียงรายได้แนะนำให้ผู้สมัครได้ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งของท้องถิ่นอย่างเคร่งครัด กิตติทัศน์ สุเรียมมา ศูนย์ข่าว News24 ภาคเหนือรายงาน ครับที่ว่ามีประชาชนมา วันนี้มากมายครับว่าความรู้สึกของท่านที่ว่ามาสมัครนายกวันนี้ได้อยากถามความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาให้กำลังใจผมโดย ผมไม่คาดคิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ ผมทำงานมาตั้งแต่ปี 43 นะครับเป็นสอบต.บ้านดู่หลังจากนั้นก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาล2สมัยนะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 แล้วก็เป็นกำนันในทองคำปี 65 นะครับก็ได้สร้างผลงานมากมายครับที่ได้ให้พี่น้องประชาชนในเขตตำบลบ้านดู่ได้เห็นผลงานของผมจริงๆนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทางพี่น้องประชาชนตำบลบ้านดู่อีกครั้งหนึ่งครับที่มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับท่านมาให้กำลังใจผมจริงๆครับวันนี้ผมไม่มีอะไรที่จะตอบแทนบุญคุณท่านนะครับนอกจากท่านเลือกผมมาเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านดู่แล้วเนี่ยผมจะทำงานให้ดีที่สุดนะครับพัฒนาบ้านดู่ให้เจริญก้าวหน้าตามที่ท่านได้ตั้งความหวังให้ผมนะครับกราบขอบพระคุณครับ